สูตรนี้เด็ดแต๊ๆ เจ้าคุณผู้ชม ขนาดหมอพื้นบ้านแล้วก็หมอจับเส้นเปิ้นยังแนะนำเลย ช่วยคลายเส้นเอ็น เส้นยึดเอ็นตึง ปวดแอว ใจ๊ได้ดีเจ้า สูตรนี้ ดีแต๊ๆ เจ้าคุณผู้ชม phatta supasit เจ้า สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม วันนี้พัดมาปาคุณผู้ชมมาผ่อสมุนไพรในบ้านเจ้า ปลูกไว้ในบ้านเนาะ นั่นก็คือลิ้นฟ้า ตางบ้านพัดเปิ้นก็จะฮ้องว่าบะหลิดไม้เนี่ยเจ้า อันนี้เปิ้นก่ำลังพัดต๋อนเปิ้นเนาะ แล้วก็ยอดเปิ้นก็แตกกิ่งก้านออกมาแบบเนี้ยเจ้า หลายๆ ท่านตี้ชอบกิ๋นฝักลิ้นฟ้า ฝักของเปิ้นนะเจ้า ฝักอ่อนเนาะ ถึงจะขมแต่ก็มีประโยชน์มากเลยเจ้า ใบของเปิ้นแบบเนี้ยเจ้า ใช้แก้ไข้ได้เจ้าคุณผู้ชม เฮาเด็ดใบไปต้มน้ำ กิ๋นน้ำเนาะ ใช้แก้ไข้แก้ปวดได้เจ้า แต่สำหรับวันนี้ตี้พัดมาถ่ายคลิปลิ้นฟ้านั้น ท่านใดตี้มีอาก๋านปวดเส้นปวดเอ็น ปวดหลังปวดแอวนั่นเจ้า สูตรนี้จ้วยได้ดีเจ้า คลายเส้นเอ็น เส้นยึดเอ็นตึงนะเจ้า โดยเฮาจะใช้เปลือกลิ้นฟ้าเจ้า เปลือกของเปิ้นแบบนี้เนาะ สำหรับเปลือกลิ้นฟ้าตี้เฮาถากมาแบบนี้นะเจ้า เฮาจะเอาไปต้มเนาะ ต้มเปลือกแบบนี้สองชิ้นเจ้า สองชิ้นขนาดนี้เลย ต่อน้ำลิตรครึ่งเจ้า ต้ม 15 ถึง 20 นาทีนะเจ้า ต้มเคี่ยวนานๆ หน้อย จากนั้นก็หื้อกิ๋นสามเวลาเจ้า เช้า ก๋างวัน เย็นเนาะ น้ำตี้เหลือเฮาก็เอาใส่ตู้เย็นได้เจ้า สูตรนี้เด็ดแต๊ๆ เจ้าคุณผู้ชม ขนาดหมอพื้นบ้านแล้วก็หมอจับเส้นเปิ้นยังแนะนำเลยเจ้า ว่าใช้เปลือกลิ้นฟ้าเนี่ยจ้วยคลายเส้นเอ็น เส้นยึดเอ็นตึง ปวดแอว ใจ๊ได้ดีเจ้า สูตรนี้ดีแต๊ๆ เจ้าคุณผู้ชม สูตรนี้นอกจากจะคลายเส้นเอ็น เส้นยึดเอ็นตึงแล้ว ยังช่วยขับน้ำเหลืองเสียได้ตวยเจ้า ท่านใดตี้มีตุ่มอะเหาะอะแหะ ตุ่มคันขึ้นต๋ามร่างก๋ายเนาะ ใจ๊สูตรนี้ก็ได้ผลเหมือนกั๋นเจ้า เด็ดขนาดเลย และนี่ก็คือสรรพคุณของบะหลิดไม้หรือว่าลิ้นฟ้านะเจ้า เป๋นสรรพคุณตี้เด่นตางด้านสมุนไพรแต๊ๆ เลยเจ้า ต๋อนนี้พัดทำช่องใหม่เจ้า จื้อช่องว่าภัตตาคารบ้านนาphattasupasit ฝากช่องนี้ตวยนะเจ้า เป๋นช่องบ้านๆ เนาะ หากิ๋นบ้านๆ ต๋ามสไตล์ล้านนาเจ้า ท่านใดตี้เกยดูเกยชมพัด ลองไปผ่อช่องนี้ผ่อเจ้า ก็ม่วนสนุกบ่แพ้กั๋นเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อพัดตวยเนาะ วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า